สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีเหรียญรัชกาลที่ห้ามาแนะนำนะครับ เป็นเหรียญเทิดพระเกียรติรัชกาลที่ห้าพระปิยมหาราชนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ผิวเดิมมาก เหรียญเงินพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่จุดสอง ซม เซนติเมตรนะครับ เนี่ยฮะ ผิวเดิมสวยมากนะครับ เนี่ยฮะ จะมีโค้ดตอกด้านล่าง น่าจะเป็นเลข สี่สองสอง นะครับ เนี่ยฮะ สี่สองสอง ครับ เหรียญสวยดีฮะ ดูเส้นสายนะครับ เป็นเนื้อเงินขัดเงา ท่านใดสนใจก็ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ดูตามคำอธิบาย ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูตามนี้เลย กล่องเดิมสวยครับ ผิวกล่องเดิมผิวเดิมรับประกันแท้นะครับ ทางร้านเราก็รับเช่าพระหลักยอดนิยมเก่าใหม่ของเก่าเหล้าเก่ากระเพาะปลาเก่า ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ